ขวาสุดเลยสูงสุดเท่าไหร่ เรากำหนดได้ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ target นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเอาเซลล์ใส่เข้าไปครับนะครับ ถ้าเราเอาเซลล์ใส่เข้าไป เราจะเห็น default ของมันนะแล้วมันไม่ต้องการพึ่ง target นะครับ สิ่งที่เราจะเห็น default ก็คือว่าค่าที่มันมีอยู่นะสะสมหรือ sum ตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางเสมอ
อืม
อยู่ตรงกลางเสมอมันพยายามจะ balance ให้นะมันจะไม่สามารถบอกได้ว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า เพราะเรายังไม่ได้กำหนดว่ามากที่สุดมันคือเท่าไหร่ มันเลยไม่สามารถบอกได้ ดังนั้นแน่นอนครับมันต้องอยู่ตรงกลางนะครับนั้นจุดสูงสุดก็คือจุดต่ำสุดคือ0เริ่มจาก0ไปถึงมากสุด มันก็เอาค่า 92.31 ของเราเนี่ยไป double นะไปคูณ 2 แล้วก็เป็น1ล้าน184 ล้านนะครับนี่คือ sum of sales นี่คือ default และสี default ก็เป็นสีตามธีมของมันเลยนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่ชอบหรือชอบอะไรแล้วแต่นะครับตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อก็คือตอนนี้เราจะใส่ target เรารู้ใช่ไหมครับว่าเซลล์ของเราเนี่ยมี target อยู่ในแต่ละปีนะฮะถ้าเราพูดถึงรายปีดังนั้นเราจะเอา target ของเซลล์แต่ละปีใส่เข้าไป เรากำหนดเอาไว้ในค่าคงที่นะฮะ sales target year เห็นไหมครับ เราเอา sales target ใส่เข้าไปนะโอเค อย่างไรก็ตามครับตัวสเกลตัวนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงกลางเพราะว่าค่าสูงสุดหรือ maximum value เนี่ยมันไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเห็น target ว่ามัน50ละนะก็ตอนนี้มันเลยจาก target มาแล้ว แต่ถ้าเราเป็นปี 2563 ลองดูโอ้ target มันอยู่ 50 แต่ว่ามันยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึง target นะเรากลับมาที่เดิม โอเค อย่างแรกคือผมอยากให้เราเสริมนิดนึงครับ ตัว minimum เนี่ยเราไม่เป็นไรนะฮะ คุณอาจจะใส่เพิ่มได้แต่ว่าตัว max เนี่ย ผมอยากจะให้มันมี max เพื่อให้ดูสเกลนะ มันดู realistic หน่อย การที่มันเลยจาก target ไปเยอะแล้วเนี่ยทำไมมันยังอยู่ตรงกลางมันดูแล้วแบบ
อืมอืม
เวลาที่เราดูแล้วไม่ไปไหนเลย แต่จริงๆมันเลยมาแล้วนะ เลยมาเยอะด้วย
อืม
นะครับนั้นเราจะควรจะใส่ใจตรง maximum นิดนึง ตรง maximum เนี่ยผมทำเป็น dummy ไว้ให้ก็คือผมคำนวณเอาค่าที่ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีปัจจุบันก็คือ ถ้ามันเกินจาก target มาแล้วเนี่ยไปคูณ 1.3 เพื่อให้สเกลมันมี space นิดนึงนะครับ ดังนั้นผมคำนวณสูตรเอาไว้ให้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับ สูตรนี้คุณคำนวณเองหรือจะกำหนดเองได้ผมกำหนด max year profit max year sale value ตรง max year sale value เนี่ยผมก็แค่เอาค่านะครับ ถ้า sale target เนี่ยมันมากกว่า ถ้า total sale เนี่ยมันมากกว่า sale target เนี่ยก็ไปคูณ 1.3 เพื่อให้มันไปแบบ อย่าให้มันไปไกลนะ นี่มันคือไป 2 เท่าแล้วนะ มันไปถึง 184 มัน 2 เท่าของตัวค่า 92 ล้าน ดังนั้นเอาไปเถิบไปนิดนึงให้มันดูเห็นว่าเอามันยังไปได้ต่อนะ แต่ว่าไปเยอะแล้วนะจะไปได้ต่อนะครับ นี่คือผมสูตรเอาไว้ ผมคงไม่อธิบายสูตรเยอะตอนนี้แต่เอา max ตรงนี้นะมาใส่นะฮะ เดี๋ยวไปไล่ดูที่หลังนะครับ max year sale นะครับ ตรงนี้ผมทำจุดประสงค์เพื่อใช้กับ Gauge โดยเฉพาะ ตอนนี้มันก็ดู make sense ขึ้นว่าโอเค มันเลย target ไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี space แต่ถ้าเราไม่มี space ตรงนี้มันเหมือนจมละ พอมันจมลงไปเนี่ย คนดูก็จะเข้าใจว่าโอ๊ยเราเสร็จละ เราไม่มีอะไรทำต่อ <laughs> มันเป็นเรื่องจิตวิทยาในการอ่านชาร์ตนะพอเราเห็นสมมติว่าเราเอาค่า Sales ใส่เข้าไปที่ maximum ดูอย่างนี้ครับ คุณเข้าใจว่ายังไง <laughs> เสร็จแล้วงานถึงเป้าแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนนั่งชิล <laughs> นะครับ ผมก็เลยเราทำ space ไว้นิดนึงนะฮะเพื่อให้เราเห็นว่าโอเคเราเลย target มาแล้วนะครับ โอเค ถ้าเป็นปี 2563 นะ นะมันก็จะมีการเอา space จาก target เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับ จากการคำนวณนะฮะจากวิธีการใช้ if else ธรรมดาเหมือนใน Excel เลยครับนะใช้ตรงเนี้ยสูตรใช้ if else ธรรมดานะฮะ